เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าของวันนี้ เปิดเงื่อนไขเจ้าภาพ เอ ซี แอล ชาติไหนพร้อมลุ้นพ่วงบอลโลกรอบคัดเลือกไปเลย โดยกันที่ทาง เอ เอฟ ซี เปิดเงื่อนไขสโมสรสมาชิกในการยื่นขอเป็นเจ้าภาพการแข่งขันศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเพื่อให้ทุกชาตินั้นเตรียมตัวให้พร้อมก่อนจะยื่นตัวเป็นเจ้าภาพนะฮะหมดเขตยื่นความประสงค์ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะผมเปิดเผยเงื่อนไขการเป็นเจ้าภาพ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มโดยประเทศที่ได้รับการเลือกให้เป็นเจ้าภาพรายการนี้อาจจะมีโอกาสถูกพิจารณานะฮะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบสอง โซนเอเชียหากมีการใช้รูปแบบสนามกลางในช่วงฟีฟ่าเดย์ ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในหลายประเทศของเอเชียทำให้รอบแบ่งกลุ่มของรายการ เอ เอฟ ซี Champions League จะเป็นต้องแข่งขันสนามกลางกันอีกครั้งโดย เอ เอฟ ซี เปิดให้ประเทศสมาชิกยื่นขอเสนอเป็นเจ้าภาพได้นะฮะจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ สำหรับเงื่อนไขการเป็นเจ้าภาพประกอบไปด้วย หนึ่ง จะต้องเป็นประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการ เอ เอฟ ซี Champions League สอง หนึ่งในประเทศสมาชิกสามารถยื่นขอเป็นเจ้าภาพรอบแบ่งกลุ่มได้มากกว่า หนึ่ง กลุ่ม สาม แต่ละกลุ่มจะต้องมีสนามแข่งขันที่ได้รับมาตรฐานจาก เอ เอฟ ซี หนึ่ง สนาม สี่ ประเทศที่ขอเป็นเจ้าภาพต้องสามารถการันตีได้ว่าจะไม่มีข้อจำกัดนะฮะหรือมีข้อจำกัดน้อยในการเดินทางและข้อบังคับในการกักตัวสำหรับสโมสรและตัวแทนสองสโมสรในการเข้าประเทศนั่นเอง ข้อที่ห้าประเทศเจ้าภาพต้องมีเที่ยวบินเข้าประเทศสำหรับสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขันจะเป็นเที่ยวบินตรงหรือเที่ยวบินเชื่อมระหว่างประเทศก็ได้ หก สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศนั้นจะถูกนำมาพิจารณาคัดเลือกนะฮะประเทศเจ้าภาพด้วยเช่นกันครับ เจ็ด มีสนามสำรองที่ได้มาตรฐานสำหรับรองรับนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่ต้องเริ่มการแข่งขันที่พร้อมกัน แปด มีสนามซ้อมอย่างน้อยหนึ่งสนามสำหรับสองสโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขัน เก้า สามารถประสานงานกับหน่วยงานแพทย์ที่เกี่ยวข้องในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับทีมและก็ผู้แทนจากทาง เอ เอฟ ซี เมื่อเดินทางมาถึงซึ่งคาดการณ์กันว่าจะเป็นช่วง สี่ วันก่อนการแข่งขันนัดแรกไปจนจบการแข่งขันภายใต้แนวทางของเจ้าหน้าที่การควบคุมติดเชื้อที่สอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานของศึก เอ เอฟ ซี และข้อสุดท้ายข้อที่สิบนะครับผม เอ เอฟ ซี สงวนสิทธิ์ทางสิทธิประโยชน์ด้านการถ่ายทอดสดและก็การตลาดทั้งหมดเช่นเดียวกับการแข่งขันในแต่ละนัดโดยประเทศสมาชิกเจ้าภาพจะยังได้สิทธิ์ในการขายบัตรเข้าชมหาก เอ เอฟ ซี อนุญาตให้มีผู้ชมในสนาม สำหรับเงื่อนไขด้านค่าใช้จ่ายนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชาติเจ้าภาพต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสนามการแข่งขัน และก็สนามซ้อม ค่าจัดการการแข่งขัน รวมถึงค่าดำเนินการต่างๆตลอดทัวร์นาเมนต์ สอง ชาติเจ้าภาพต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางในประเทศให้กับสโมสร และก็ตัวแทน เอ เอฟ ซี สาม ชาติเจ้าภาพจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้านการแพทย์ที่จำเป็น รวมถึงการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามแนวทางการปฏิบัติของ เอ เอฟ ซี สี่ ชาติเจ้าภาพจะต้องรับผิดชอบค่าที่พักและอาหารให้กับตัวแทนจากทาง เอ เอฟ ซี รวมถึงห้องประชุม ห้องทำงาน และซิมการ์ดตลอดทั้งการแข่งขัน ข้อที่ห้า สำหรับแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละสโมสรจะต้องรับผิดชอบค่าที่พัก รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับทีมตลอดการแข่งขัน และข้อสุดท้ายข้อที่หกนะฮะ เอ เอฟ ซี จะมีงบประมาณบางส่วนเพื่อช่วยเหลือทั้งประเทศเจ้าภาพและก็สโมสรที่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายด้านต่างๆนั้นอาทิเช่นค่าที่พัก อาหาร และก็การตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเอง โอ้โหนะฮะ ก็ถือว่างานนี้ต้องคิดกันเยอะกันสักหน่อย ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางสมาคมฟุตบอลของไทยนั้นจะคิดอย่างไรนะฮะ และก็จะมีแนวทางในการปฏิบัติเช่นไร ก็ต้องรอลุ้นติดตามกันต่อไปก็แล้วกันครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันดีกว่าครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ฮาล์ฟซามูไรสี่แข้งลูกครึ่งญี่ปุ่นในศึกไทยลีก โดยกันนี้บ้างก็เป็นนักเตะลูกครึ่งญี่ปุ่นฟิลิปปินส์นะฮะรายแรกที่ได้เล่นในลีกโรมาเนีย บ้างก็เป็นกองหน้าตัวความหวังที่ต้องระเหิดออกจากสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งอีสานใต้ หลังโชว์ฟอร์มไม่เข้าตา บ้างก็เป็นนายทวารระดับตำนานของไทยลีกอีกคนหนึ่ง ซึ่งเราจะมาดูกันว่าจะมีใครกันบ้างนะครับ งานนี้เราเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ไดสเกะซาโตะ ไดสเกะซาโตะแบ็กซ้ายจอมขยันของทาง เอส ซี จี เมืองทองอ่าและก็ทีมชาติฟิลิปปินส์นะฮะ เขาคนนี้มีคุณพ่อเป็นชาวญี่ปุ่น และเป็นคุณแม่เป็นชาวฟิลิปปินส์ โดยซาโตะแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้เกิดที่ประเทศฟิลิปปินส์ ก่อนจะมีโอกาสได้ฝึกฝนฟุตบอลกับสโมสรชั้นนำในศึกเจลีกของญี่ปุ่น ซึ่งบ้านเกิดของคุณพ่อของเขาในช่วงวัยเด็กตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี กับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ซึ่งก่อนจะกลับมาที่ประเทศฟิลิปปินส์เพื่อจะเริ่มเล่นฟุตบอลในระดับมหาวิทยาลัยนั้นจนฝีเท้าไปเตะตาทีมในลีกของฟิลิปปินส์อย่างทีม Global เอฟ ซี ในปี สองพันสิบสี่ และก็ติดทีมชาติฟิลิปปินส์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ฉะนั้นเขาก็ได้ทดสอบฝีเท้าและก็ได้เล่นกับทีมในลีกโรมาเนียนะฮะ อย่างโพลิเทนติกาลาซี่ในปี สองพันสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นนักฟุตบอลชาวฟิลิปปินส์คนแรกนะฮะ ที่ได้ลงเล่นในลีกโรมาเนีย ก่อนจะย้ายไปเล่นในลีกเดนมาร์กกับทางฮอนเซนในเดนิสซูเปอร์ลีกในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ย้ายกลับมาที่ลีกโรมาเนียกับทีมอาร์เซปปี้ โอ เอส เค ในปี สองพันสิบแปด นั่นเอง และกลางปี สองพันสิบเก้า ซาโตะคนนี้ก็ได้ย้ายมาสัมผัสลีกสุดของเมืองไทยกันอีกครั้งเป็นครั้งแรกของเขา หลังที่การกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองนั้นดึงตัวมาร่วมทีม โดยลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบเจ็ด เกม ยิงได้ทั้งหมด หนึ่ง ประตู ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นไดโอฟิลิเป้ โดยปี สองพันสิบหก เนี่ยบุรีรัมย์นั้นเจ้าของ ห้า แชมป์ในประเทศไทยสมัยนั้น สร้างความฮือฮาด้วยการดึงตัวไคโอฟิลิเป้กอนซาเวสกองหน้าลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิลมาร่วมทัพในโควต้าอาเซียน ในปีดังกล่าวไคโอฟิลิเป้เนี่ยย้ายมาจากทางซัมซุงซูวอนบรูวิงรองแชมป์เคลีกเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบห้า ซึ่งเขาเคยเล่นกับทางทีมชั้นนำของเอเชียอื่นๆอีกมากมาย อย่างเช่นชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ของเกาหลีใต้ และก็เซเลโซโอซาก้าของญี่ปุ่น แต่ทว่าฟอร์มการเล่นของไคโอในรังปราสาทสายฟ้าเนี่ยกลับไม่ได้เป็นอย่างที่แฟนบอลคาดหวังเอาไว้ เพราะเขายิงไปได้แค่ ห้า ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมในศึกไทยลีก ซึ่งเป็นจุดโทษ หนึ่ง ลูกกันอีกด้วย ซึ่งในปีดังกล่าวบุรีรัมย์นั้นเสียแชมป์ให้กับทางคู่ปรับตลอดกาลอย่างทาง เอส ซี จี เมืองทอง พร้อมทั้งตกรอบ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบหก ชนิดที่มีแค่ หนึ่ง แต้มจาก หก นัด และยิงได้แค่ หนึ่ง ลูก พร้อมเสียไป สิบหก ประตู ก็เป็นผลทำให้พวกเขาเนี่ยต้องเปลี่ยนถ่ายนักเตะอย่างหนักจนได้เตียโก้หลุยส์ซันโตเข้ามาร่วมทีมตำแหน่งกองหน้านั่นเอง ทำให้ไคโอคนนี้กลายเป็นส่วนเกินของทัพปราสาทสายฟ้าก่อนจะถูกนะฮะยุนนานทีมในลีกจีนดึงตัวไปร่วมทีมก่อนจะย้ายไปเล่นกับทางเกียวโตซังงะในลีกเจลีกสองในปี สองพันสิบแปด และก็ปิดฉากการค้าแข้งที่สโมสรเอมิเรตส์คลับในลีกของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในปี สองพันสิบเก้า นั่นเอง ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นโนโกชิปินโตนี่คือหนึ่งในโควต้าต่างชาติในตำแหน่งผู้รักษาประตูดีที่สุดคนหนึ่งของไทยลีกเลยก็ว่าได้นะฮะสำหรับทางโนกุชิปินโตผู้รักษาประตูลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิลซึ่งปัจจุบันในวัย สามสิบเก้า ปีเขาได้เลิกเล่นไปแล้วสำหรับปินโตนั้นเกิดที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลก่อนจะมาโตที่ประเทศญี่ปุ่นและก็เริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับทีมโออิตะทริตะและย้ายไปอยู่กับทางอีกหลายทีมทั้งซากันโทสุคาชิวะเบรโซอาวิสปาฟุกุโอกะและอื่นอีกมากมาย ก่อนที่ปี สองพันสิบ เขาคนนี้นะผมจะเดินทางมาสร้างความฮือฮาที่ประเทศไทยโดยการเซ็นสัญญากับทางสมุทรสงคราม เอฟ ซี และกลายเป็นที่รักของแฟนบอลชาวแม่กลองก่อนย้ายไปอยู่กับทาง พี ที ที ระยองในปี สองพันสิบสอง และก็โชว์ฟอร์มดีนะฮะจนได้รับตำแหน่งผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมในการแข่งขันฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งพร้อมพาต้นสังกัดเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จจากนั้นในปี สองพันสิบสี่ เมื่อหมดสัญญากับทาง พี ที ที ระยองเขาก็ได้ย้ายกลับมาอยู่กับทางป๋าทูขนองศึกอีกครั้งตามด้วยอยุธยา เอฟ ซี ก่อนจะแขวนสตั๊ดในเวลาต่อมานั่นเอง ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นเรวจิ อูโตโมะ นักรับดาวรุ่งลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียนะฮะที่เดินทางเข้ามาเล่นฟุตบอลในประเทศไทยแค่ฤดูกาลเดียวในปี สองพันสิบแปด กับทาง พี ที ที ระยองสำหรับทางเรวจิ อูโตโมะที่มีดีกรีติดทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่ไปแล้ว ซึ่งในอดีตนั้นประกันหลังตัวกลางที่สามารถเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้รายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะของสมาคมกีฬาฟุตบอลอินโดนีเซียที่ส่งไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศอุรุกวัยถึง สาม ปีก่อนจะติดทีมชาติอินโดนีเซียตั้งแต่ชุด ยู สิบเก้า ปี ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี และก็ชุดใหญ่ในเวลาต่อมา โดยในระดับสโมสรเขาคนนี้เคยเล่นกับทางอัลนัตมาบาเรน อาริมาเอสซี อินโดนีเซีย ก่อนจะย้ายมาทีมยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซียอย่างเปอร์ซิจากจาการ์ตา จนกระทั่งย้ายมาอยู่กับทางพลังเพลิง พี ที ที ระยองในปี สองพันสิบแปด แต่เขาคนนี้ก็อยู่แค่ปีเดียวนะฮะ ก่อนจะย้ายกลับไปอยู่กับทางเปอร์ซิจาจาการ์ตาอีกครั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยเมื่อปีที่ผ่านมาเจ้าตัวเพิ่งจะให้สัมภาษณ์ถึงประสบการณ์ดีๆนะฮะที่ได้จากการเดินทางมาเล่นในลีกไทย ไม่ว่าจะเรื่องของฝีเท้า เรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของมิตรภาพ และเรื่องของประสบการณ์กันอีกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นการพูดถึงลูกครึ่งญี่ปุ่นนะผมที่มาระเบิดศึกในศึกไทยลีกของเรานั่นเอง แต่ละคนก็ก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดาจริง และนี่ก็เป็นนะฮะเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ